คุณเคยเหนื่อยกับชีวิตที่แสนจะยุ่งวุ่นวายไหม แล้วคุณอยากจะหนีไปที่สักที่หนึ่งที่สงบและอบอุ่นหรือเปล่า ที่ที่เรียบง่ายและเป็นธรรมชาติ ผมจะพาคุณไปรู้จักกับสถานที่ที่หนึ่ง ที่ที่มีทุกอย่างทั้งหมดที่ผมกล่าวมา ที่ดอยปู่หมื่น นี่คืออาร์มครับ ตอนนี้อาร์มกำลังรอรถที่จะพาเขาขึ้นดอยปู่หมื่น เขาได้จองทริปกับพี่ปิ่นในเพจดอยปู่หมื่นเอาไว้แล้ว พี่เขาบอกให้อาร์มไปรอรถที่ตลาดห้วยปะซาง แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขากำลังหลงทางอยู่ที่ไหนสักที่ในแม่อายครับ แต่เดี๋ยวทุกคนอย่าเพิ่งงงนะครับ ใช่แล้วครับ ผมคือราชพลครับ ผมคือวิญญาณตามติดของอาร์มนะครับ ผมจะพาทุกคนไปเจอกับประสบการณ์ที่อาร์มได้ขึ้นไปดอยปู่หมื่นกันนะครับ เขารออยู่สักพักแล้วล่ะครับ ดูเหมือนว่าเขาจะเริ่มหิวแล้ว ผมคิดว่าเขาคงต้องไปถามทางแม่ค้าแถวนี้เอาแล้วล่ะ ไม่งั้นก็คงต้องหลงอยู่แถวนี้จนมืดก่อนแน่
ป้าครับเอาน้ำมะพร้าวหนึ่งแก้วครับผม ป้าครับแล้วที่นี่ใช่ตลาดห้วยป่าซางหรือเปล่าครับ
อ๋อ บ่ใจ้เจ้า นี่คือกาดห้วยบ่าเฟืองเจ้า
อ๋อเหรอครับ
<laughs> เรื่องมันช่างตลกร้าย ดูเหมือนว่าเขาจะจำชื่อตลาดผิดนะครับ แล้วทำไงต่อดีล่ะเนี่ย ดูเหมือนว่าผมจะต้องหาใครสักคนที่ช่วยเขาได้แล้วล่ะ
ขอโทษครับพอดีผมจะถามทางไปตลาดห้วยป่าซางหน่อยครับ
ตลาดห้วยป่าซาง อ๋อ อยู่ตั้งไกลนะครับเนี่ยแต่วันนี้ตลาดปิดนะ ไปทำไมครับ
ผมมารอรถลุงเจริญนะครับผมจะ
อืม ลุงเจริญ อันนี้ใช่ที่จองโฮมสเตย์ไว้ข้างบนดอยปู่หมื่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อ๋อใช่ครับ ใช่แล้วครับใช่แล้วครับ
อ๋อ พอดีเลยลุงเจริญแกมาซื้อของที่นี่พอดีเลยครับ ไปไม่ต้องไปละ
อ๋อ
เดี๋ยวไปกับผมเลย เดี๋ยวลุงแกรออยู่เนี่ยปะ
ครับ
เออลืมบอกขยะนี่กินเสร็จเอาทิ้งข้างล่างนี่เลยนะ ข้างบนเขาไม่ให้ทิ้งขยะเรี่ยราด
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
นี่แหละครับ ที่เขาเรียกว่าพรหมลิขิต natural ธรรมชาติทุกการเดินทาง ในที่สุด อาร์มก็ได้เจอรถที่ส่งเขาขึ้นดอยปู่หมื่นจนได้ครับ โชคดีที่ผมทำให้เขาเจอกับหนึ่งที่ตลาดห้วยมะเฟือง หนึ่งบอกว่าเขาเป็นคนที่อยู่ดอยปู่หมื่นมานานครับ เขาเป็นคนที่ดูใจดีและอัธยาศัยดี ระหว่างการเดินทางผมก็ได้ซึมซับกับธรรมชาติที่อยู่รอบตัว มันทำให้ผมสดชื่นเหมือนกับได้เกิดมาใหม่เลยครับ แล้วหนึ่งก็ยังบอกกับอาร์มอีกว่าที่ดอยปู่หมื่นโฮมสเตย์นั้น เขาไม่อนุญาตให้นำรถส่วนตัวขึ้นไป เนื่องจากต้องการรักษาธรรมชาติเหล่านี้เอาไว้ ถ้าหากขึ้นเองก็อาจเกิดอันตรายจากการขับขี่ได้ แต่ผมก็อดคิดไม่ได้ว่าถนนลาดยางขับง่ายๆแบบนี้จะเกิดอันตรายได้ยังไงกันนะ
ปกตินายขึ้นแบบนี้ประจำปะ ใช่ สุดยอดเลยเพื่อน
<laughs> ดูเหมือนผมพอจะเข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมถึงไม่ให้เอารถส่วนตัวขึ้นมาเอง โชคร้ายหน่อยนะอามพอดีเราเป็นผีอะนะ ไม่แคร์อยู่แล้วอะ การเดินทางของพวกเราสองคนหนึ่งผีเป็นไปอย่างน่าตื่นเต้นครับ เส้นทางตลอดการเดินทาง เหมือนกับเล่นเครื่องเล่นบนสวนสนุก จนในที่สุดเราก็เดินทางมาถึง ดอยปู่หมื่นโฮมสเตย์
อ้าวถึงแล้วเนี่ย
ใช่ถึงแล้วลงรถได้เลย เดี๋ยวอาร์มรออยู่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวเราเอาของไปให้แม่ก่อน
โอเคได้
เดินดูรอบๆก่อนก็ได้
ได้เลย
สิ่งแรกที่ผมสัมผัสได้เมื่อมาถึงที่นี่คือ ธรรมชาติที่อยู่รอบตัวพวกเรา ทั้งสงบและสดชื่น มีกลีบเมฆลอยผ่านตัวพวกผมไป เหมือนกับว่าธรรมชาติกำลังทักทายพวกผมยังไงอย่างนั้น ที่แห่งนี้เต็มไปด้วยต้นไม้ใบหญ้าและบรรดาสัตว์น้อยใหญ่ วิถีชีวิตของคนในหมู่บ้านต่างก็ทำให้ผมคิดถึงวันเก่าๆ ชีวิตที่เรียบง่าย ทุกคนในหมู่บ้านล้วนแต่จริงใจต่อกัน ถึงแม้ว่าอาร์มจะมาเที่ยวในช่วงฤดูปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ แต่ธรรมชาติที่นี่ก็สวยงาม อาร์มเดินเตร็ดเตร่ไปทั่ว คล้อยตามกับสิ่งที่ธรรมชาตินำพาไป
อ้าวอาร์มมาอยู่นี่นี่เอง
อ๋อเอามา
ออกมาตั้งไกลเลยนะ
ถ่ายรูปอะ
<laughs> ป้าไปเก็บชากัน
ไป
เดี๋ยวมีชาให้เก็บแล้วเราไปดูวิธีการเก็บด้วย
หนึ่งพาพวกผมไปรู้จักกับพี่สรารัตน์ พี่เขาเป็นคนที่คอยให้ความรู้เรื่องชาให้กับพวกผม ชาของที่นี่ครับเป็นชาอัสสัม เป็นชาที่มีกลิ่นและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์และยังมีคาเฟอีนน้อยนะครับ อาร์มได้สัมผัสกับวิธีการผลิตชาของที่นี่ ทั้งการคั่วไปจนถึงการนวด ถึงแม้ว่าอาร์มจะทำอย่างทุลักทุเลแต่ก็ออกมาพอดูได้อยู่นะ ที่นี่ชาเป็นรายได้หลักๆของชาวบ้าน เหมือนกับว่าชาได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตคนในหมู่บ้านมาแสนนานแล้ว
เฮ้ยหนึ่ง
ทำไมที่นี่ถึงปลูกชาเป็นส่วนใหญ่หรอ
อ๋อ อาร์มรู้ไหมเมื่อก่อนอ่ะ ที่นี่นะ ไม่ได้มีสวนชาอย่างที่อาร์มเห็นอย่างนี้นะ เมื่อก่อนอ่ะที่นี่เต็มไปด้วยสวนที่เป็นฝิ่นหมดเลย แต่พอในหลวงรัชกาลที่9อ่ะขึ้นมาเห็นอย่างเงี้ย ท่านได้พระราชทานต้นชาต้นแรก และแนะนำการปลูกชาแทนฝิ่น จนเป็นสวนชาที่อาร์มเห็นทุกวันนี้แหละ
อ๋อ
มันเลยเป็นที่มาของสวนชาบนนี้
โอเค
ป่ะอาร์มนี่ก็ค่ำแล้ว เราไปเก็บใบตองสาดกัน
เราจะไปทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปถึงแล้วเราจะบอก
หนึ่งพาพวกผมไปเก็บวัตถุดิบในการทำอาหาร ก่อนที่จะพาไปพบกับลุงเจริญที่ก่อไฟรอไว้อยู่แล้วครับ
ป่ะมืดละอาร์มเราไปช่วยลุงเจริญทำกับข้าวกัน ลุงเจริญแกเตรียมของไว้เยอะเลย
โอเคได้ แต่เราอยากกินฝีมือนายมากกว่านะ
เดี๋ยวเราทำให้นายกินเอง เดี๋ยวเราโชว์เลย เอออามลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะลุงเจริญแกทำกับข้าวอร่อยมากเลย
จริงเหรอ
ชักอยากลองกินแล้วสิ อามรีบมาเลย ถึงแล้วถึงแล้ว ลุงเจริญสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อามนี่ลุงเจริญนะลุงเจริญแกเป็นหัวหน้าหมู่บ้านของดอยปู่หมื่นนี่นะ
อ๋อเจริญสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ๋อลุงเจริญวันนี้ทำอะไรครับผมเห็นของเยอะแยะเลย
ครับวันนี้ลุงก็จะมาแนะนำการทำอาหารลาหูหรืออาหารชนเผ่านะครับ
ลุงเจริญสอนพวกเราทำกับข้าวของชนเผ่าลาหู เมนูอาหารที่แปลกหูแปลกตาที่ส่วนใหญ่พัฒนามาจากการถนอมอาหารของชนเผ่า ช่างเป็นอาหารที่มีเสน่ห์ที่ความเป็นธรรมชาติ น่าลิ้มลอง เรื่องราวที่มาที่ไปของการหุงข้าวในกระบอกไม้ไผ่ที่ชนเผ่าพกแค่ข้าวเปล่าขึ้นบนดอย แล้วใช้กระบอกไม้ไผ่ในการหุงข้าวแทน กินเสร็จแล้วก็ทิ้งที่นั่นเลย มันช่างเป็นแนวคิดที่รักธรรมชาติจริงๆเลยนะครับ ไหนๆทั้งสองคนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของการหุงข้าวในกระบอกไม้ไผ่แล้วเนี่ย ลุงเจริญจึงสอนให้ทั้งสองคนหุงข้าวด้วยกระบอกไม้ไผ่ เพื่อที่จะกินกันในเย็นวันนี้นะครับ อาร์มเขาได้ช่วยทุกคนทำอาหาร เขาได้เปิดประสบการณ์ที่แปลกใหม่ ตอนที่เขาอยู่ที่เมืองเขาไม่เคยทำอาหารกินเองเลย
มาแล้วข้าวกระบอกไม้ไผ่ของเรา
ว้าว หน้าตาน่ากินแล้วเนี่ยขอถ่ายรูปไว้ก่อนนะ
อ่ะ อีกลูกดิ
แล้วนี่อะไรเนี่ยเพื่อน
อ๋ออันนี้ไอเขาเรียกว่าน้ำพริกมันอาลูที่เราทำกันเมื่อกี้ไง
เอาเหรอชิมหน่อยได้ไหม
ได้เอาเลยเพื่อน
อืม
ห่อเดียวพอไหมเนี่ย
พอพอ
เอาไปห่อไปเอาไปเผื่อ
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อาร์มและหนึ่งกินอาหารกันอย่างเอร็ดอร่อย ถึงแม้ว่าผมจะไม่รู้จักรสชาติของอาหารเหล่านี้ แต่ผมก็สัมผัสได้ว่า อาหารที่ทุกคนช่วยกันทำร่วมแรงร่วมใจทำ นั้นเป็นรสชาติที่อร่อยแน่ๆ หลังจากที่อาร์มกินข้าวเสร็จ ก็ได้มีดนตรีที่หาฟังได้ยากมากๆ เข้ามาบรรเลงให้พวกเขาฟังก่อนจะเข้านอนครับ เป็นดนตรีที่สื่อถึงวิถีชีวิตของพวกเขาตั้งแต่เกิดมา จนถึงตอนนี้ หนึ่งพาอาร์มไปที่ห้องพักบนดอยปู่หมื่น ใช่ครับ ที่นี่คือบ้านของลุงเจริญ ที่นี่พวกเราอาศัยอยู่กินกับบ้านของชาวบ้าน สำหรับผมผมคิดว่าที่นี่เหมาะสำหรับคนที่อยากจะพักผ่อนและสัมผัสกับธรรมชาติอย่างแท้จริง ค่าใช้จ่ายก็ถูก เป็นทริปที่คุ้มค่าสำหรับอาร์มแล้วล่ะครับ
อาม ไปอาบน้ำได้แล้ว เดี๋ยวไปงานแต่งกัน
อ้าววันนี้มีงานแต่งเหรอ ไปกันเลย
นี่ถึงแล้ว งานกำลังเริ่มพอดีเลย
โอ้เราไม่เคยเห็นงานแบบนี้เลยนะ
ดูอบอุ่นใช่ไหม
ดูเป็นครอบครัวกันมากเลย
ป่ะเราเข้าไปข้างในกัน
หนึ่งพาพวกเรามาที่งานแต่งของคนในหมู่บ้าน ถือว่าอาร์มโชคดีนะครับ น้อยคนมากที่ขึ้นมาแล้วจะได้พบเจอกับสถานการณ์อีเวนต์ของคนในหมู่บ้านแบบนี้ ที่นี่มีชาวบ้านมากมาย เหมือนกับว่าทุกคนมารวมตัวกันเพื่อที่แสดงความยินดีกับบ่าวสาวในวันนี้ บทเพลงที่ทุกคนช่วยกันร้องในงานแต่งไพเราะมาก ถึงแม้ว่าผมจะฟังไม่ออก แต่มันก็ไพเราะจนผมลืมเรื่องภาษาไปเลยครับ ที่งานแต่งงานเขาเลี้ยงข้าวเช้าด้วย ทุกคนในหมู่บ้านต่างก็มารวมตัวกันเพื่อที่ทานข้าวเช้าพร้อมหน้าพร้อมตากัน ทั้งอาร์มและหนึ่งจึงถือโอกาสนี้ร่วมทานข้าวเช้ากับทุกคน
หนึ่ง เมื่อกี้เราว่าคู่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเหมาะกันดีเนาะ
เออลองว่างั้นแหละ เออ อาร์มนี่โชคดีนะ ขึ้นมาแล้วมีพิธีแต่งงานพอดี ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างเลย
เนาะ
และอาร์มรู้เปล่า ไอ้ บนเนี้ย
อืม
เขาจริงจังเรื่องชู้สาวบ้างนะ จะไม่ให้มีเลย
จริงดิ
ใช่ และอีกเรื่องก็คือเรื่องการพนันและสิ่งเสพติดอ่ะ บนนี้จะไม่มีเลย
เป็นหมู่บ้านที่ดีเนาะ
อืม เออ อาร์ม นึกได้ว่าก่อนกลับบ้านเรามีอีกที่หนึ่งที่จะพาอาร์มไปดู
จริงปะ
ไปกัน
สวยปะ
ที่นี่สวยว่ะ แต่เราจะกลับวันนี้แล้วนะ เรามาที่นี่อ่ะ เรารู้สึกผ่อนคลายมากเลย เหมือนได้ปลดปล่อยอ่ะ ทุกคนที่นี่ก็ทำกับเราเหมือนครอบครัวนะ ถ้าเรามีโอกาสอ่ะ เราจะกลับมาอีก
ได้ดิ อาร์มกลับมาได้เสมอ ทุกคนที่นี่ยินดีต้อนรับ ป่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปลาลุงเจริญกัน
ที่ดอยปู่หมื่น ที่นี่ทำให้ผมและอาร์มรู้สึกอบอุ่น ผ่อนคลาย เหมือนกับที่บ้านของตัวเอง ทุกคนใจดีกับพวกผม ผู้คนในหมู่บ้านและธรรมชาติช่วยทำให้เรารู้สึกถึงคุณค่าที่แท้จริงของชีวิตอีกครั้ง ถ้าผมมีโอกาส ผมก็อยากจะกลับมาที่นี่อีก ที่ดอยปู่หมื่นแห่งนี้ หมู่บ้านที่แสนจะอบอุ่นแห่งนี้ ก่อนที่อาร์มจะกลับบ้าน อาร์มก็ได้แวะทำบุญที่วัดท่าตอน
เดี๋ยวก่อน